นี่ทุกคน ทำไมอะสนใจ แล้วตอนนี้เราก็มาที่นี่กันแล้วนี่มันต้องชีวิตรอด เหรอ ใช่งั้นเร็วเลยดีกว่า โอเค ปืนไป อ่ะ
พ่อเล่นเกมค้างอยู่มันมีแกะด้วยนะ ในเกมไอ้แคนดี้น่ะ
ตรงนี้
มันมีแกะด้วยนะนุ่มตัวแกะด้วยสีน้ำเงิน
จริงเหรอ
เออ ไม่เชื่อผมนุ่มก็เข้าไปดูดิ
โอ้ปืนปืนปืนเพียบเลย โอ้ปืนเพียบเลยโอ้ปืนปืนเพียบเลย โอเคทุกคน เลือกปืนตามที่ตัวเองชอบ แล้ว ปืนที่เหลือฉันจะ ลบทิ้งเอง นะ โอเค โปรดรอสัก โอเค โอเคทุกคนเลือกเสร็จแล้วนะ ใช่ของฉัน sniper โอ้อย่างแรงเลยนี่ ตรงของผม ของของผม เฮ้ยได้ยินเสียงเขาพูดแม่น่ะ ไม่เป็นไรค่ะผมผมเป็นอมตะ ลืมไปเขาพูดแมนเป็นอมตะ โอเค ฉันจะเล่นด้วยนะฉันเอาปืนเอเค โอเคเริ่มได้
เห็นไหมเมื่อยแขนแล้วไหนเห็นไหมแทนที่จะใช้ขาเนี่ยพ่อเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ตั้งไว้สบายไม่ต้องจับ เนี่ย จะเล่นแล้วก็หันเล่น
นี่คืออะไร
อ้าวกลัวมันล้ม
ไปเลยไปเลย อย่า อย่า เอ๊ะมันมาแล้ว โอเคทุกคนสู้ ดูเฟปะอ้า อ้า อ้า ย่า ว้า ว้า ย่า ว้าเชียไม่เป็นไร ถ้ามีคนถามว่าทุกคนเป็นอมตะได้ยัง ไม่ได้นะ เขาฉีดเขาฉีดยาที่มีชื่อว่า อิมมอร์ทัลเข้าไป นั่นแหละแต่บางคนไม่รู้นะ Yes. Yeah. Yes. กำลังเสริมมาแล้ว อ่านี่มันลูกอ่ะ เอือเอือ โอเคทุกคนมันมาแล้ว อ้า เอื้อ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  เอื้อ เฮีย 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 เฮีย
แบตมีเท่าไหร่น่ะ
เก้าสิบหก นะ
จะหมดแล้วเนี่ย
I was here, see the see อ่าเอื้อเอื้อเลือดฉันกำลังจะหมด เย้ อ้าวคุณของใจหายไปไหนอ่ะ ฉันน่ะ อยู่นี่แล้ว อ่า yes ระดม กำลังให้หมด จ้า ว้า ขยายตัว ระดมกำลังให้หมด จ้า เย้ ระดม คลิปนี้อาจจะแสบตาเลยนะคะ เออ อยาก เลือดฉันเหลือเพียงแค่หนึ่ง อีแล้วผู้ชื่อไอฟยอส อาฮะ ซาปู ครับรับเป็นสเจลด้วยครับ ว้าว้า พวกเราเกิดใหม่แล้ว และภารกิจนี้คุณสำเร็จ เย้ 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 โอเค โอเค งั้น ทุกคน แล้วเกมเด็กอีกเกมหนึ่งจะมาวันพรุ่งนี้ ถ้าเป็นเกมเหรอสาวชาย ใช่แล้วแหละ แต่ตอนนี้ เมื่อไรอ่ะให้พวกนาย นี่สิ ฉัน ฉันมี ฉันมีอะไรไปพวกนายด้วยว่าเกม เกมพวกนี้จะเป็นเกมอะไร อ่ะ ไปให้นะ เป็นผู้หญิง ขายาวๆ มือยาวๆ อ๋อ รู้แล้ว ทำไมนายรู้อ่ะ มันคือมัมมี่ สุกปาก เราจะไม่บอกท่านผู้ชม จะบอกทำไมเด็กตายสัก โอ้ มัมมี่ลองเล็กแน่นอน คนรู้แล้ว แกตาย Heroes never die. Heroes never die. Hero never die. Hero never die. โอเค ฉันมีของให้พวกนายด้วยแหละ เอาไป คนละหนึ่งอัน เพื่ออะไรอ่ะ โอ้ เสียงลงเลย อันนี้เสียงหนึ่งนะ เสียงสองก็ประมาณเนี่ย สวัสดีครับ ถ้าถ้าท่านผู้ชมถามว่าข้าวโพดแมนมีเสียงสองด้วยหรอมีนะ ก็กินล่ะอ้าวผมเป็นเสียงสองนะครับ เสียงสองผมเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีครับ แค่ใช้จะมีเสียงสองนะอ้าวมีด้วยเหรอไอ้ปืน ใช่ ใช่ว่าไง ว่าไง เป็นไง เสียงต่างจากเดิมไหม เสียงไม่ต่างจากเดิมเลย โอเค ไอ้สมชายเลย โอเคฉันว่ามีเสียงสองนะก็คือ สวัสดีครับ ผมชื่อ สมชายครับ อ๋อคนนี้มารับชมนะครับและก่อนไปก็ขอก็อย่าลืม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดทุกอย่างที่กดได้ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว